สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะ ที่ชื่นชอบการดูซีรีส์จีนอยู่เป็นเพื่อนกันนะคะ เรายังอยู่นะคะกับท่านฉุยสิงโจวไหวหยางอ่องแล้วก็หลิ่วเหมียนถังของพวกเราในเรื่องซ่อนรักชายาลับนะคะ ใน episode นี้นะคะก็หวังว่าเพื่อนๆจะฟังกันเพลินๆไปนะคะแอดหวานจะเล่าให้ฟังถึงว่าหลิ่วเหมียนถังในละครกับในนิยายมีอะไรแตกต่างกันบ้างนะคะ แต่ถ้าถามว่าดีทั้งสองเวอร์ชันเลยไหมก็ต้องตอบว่าดีนะคะ เพราะว่าบทของนางเอกยังไงก็ต้องเป็นคนดีแล้วก็มีความฉลาดแล้วก็มีความกล้าหาญอยู่แล้วนะคะ แต่ในเรื่องของรายละเอียดก็มีสิ่งที่น่าสนใจอยู่นะคะ ในเวอร์ชันละครนั้นนะคะ นางเอกของพวกเราความทรงจำฟื้นคืนกลับมาได้อย่างรวดเร็วมาก รู้กระทั่งว่าตัวเองนั้นเป็นลู่เหวินด้วยนะคะ แล้วก็จำได้ทุกอย่างว่าเคยทำอะไรมาบ้างแล้วนะคะ นี่หลิ่วเหมียนถังในเวอร์ชันละครนะคะ ก็จะเป็นคนที่แบบมีเหตุผลนะคะ มีความแบบสงบ มีความโหดเหี้ยม มีไหวพริบฉลาดมากๆ แล้วก็มีความมุ่งมั่นที่จะล้างแค้นศัตรูของนางให้ได้ค่ะณจุดนี้ก็เลยนะคะ เป็นฉากที่พวกเราเห็นว่าหลิ่วเหมียนถังในเวอร์ชันละครนั้นใช้สุยสิงโจของพวกเรานะคะ เป็นเป็นเหยื่อด้วย เป็นหมากที่จะเอามาใช้จัดการศัตรูใช้อย่างโหดเหี้ยมเลยนะคะ ก็เรียกได้ว่าหมายถึงพริกถึงขิงมากๆเลยนะคะหลิ่วเหมียนถังนั้นนะคะ ก็ได้เจอไอ้นี่ด้วยนะคะ สำนักคุ้มกันภัย ซึ่งก็เป็นของตัวเองมาก่อนด้วยแล้วก็ได้โดนกำจัดไปนะคะ โดยคนของสุยอ๋องก็รู้อีกด้วย เพราะว่าบังเอิญว่าเรื่องในเวอร์ชันละครนั้นไปเจอกันที่ชายแดนในตอนที่พระเอกของเราไปทำไอ้นำทัพไปต่อสู้กับพวกซีหลงนะคะ เหมือนกับแบบทางราชสำนักส่งไปตายนั่นแหละเอาง่ายๆ เพราะว่าศึกนี้ก็ไม่ไม่น่าจะชนะอยู่แล้ว เพราะคนของซีหลงเองก็มากันหลายแสนคนเลยนะคะ แต่ว่าทัพที่มีอยู่อะที่มีอยู่มีแค่ในระดับหมื่นเท่านั้นเองสำหรับทางแคว้นของพระเอกของพวกเรานะคะ แต่อย่างไรก็ตามค่ะด้วย ความชี้แนะของนางเอกนะคะ แนะนำในเรื่องของสมุนไพรด้วยที่แบบม้าดื่มไปแล้วก็จะทำให้แข้งขาชาอะไรประมาณนี้นะคะ ก็ได้รับไอเดียจากเมียจอมปลอมไปในตอนนั้นทำให้ฉุยสิงโจของพวกเราก็ชนะศึกได้ด้วยนะคะเอาล่ะค่ะ ทีนี้เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่ชายแดนนั้นนะคะ ก็เอ่อคือเปลี่ยนแปลงเยอะไปเลยอะเปลี่ยนแปลงไปเลยนะคะแล้วก็ไม่ได้มีฉากได้กันที่น้ำพุร้อนด้วยนะคะ แต่ในความเป็นจริงแล้วนะคะ เรามาดูตรงนี้กันค่ะ มันสนุกตรงนี้ค่ะ ในงานของนิยายต้นฉบับนะคะหลิ่วเหมียนถังของพวกเรานั้นนะคะ ไม่ไม่ได้ฟื้นฟูความทรงจำแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แบบนี้นะคะ คือนางแค่มีความเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะเท่านั้นค่ะ แต่ว่าไอ้พวกความสามารถของนางเอกของพวกเราเนี่ยมีอยู่แล้วในตัวของนางเอก นางเอกสามารถที่จะใช้มันได้ในกรณีที่แบบนางเอกนั้นอยู่ในสภาวะที่แบบวิกฤตก็สามารถจะใช้ได้เลย เพราะว่ามันอยู่ในตัวของนางเอกอยู่แล้วนะคะ แต่ว่าหลิ่วเหมียนถังของพวกเราไม่ได้รู้ว่าตัวเองนั้นคือลู่เหวินค่ะ แต่ว่านะคะ การที่คนดูเนี่ยคนคนอ่านนิยายเรื่องนี้นะคะ คือได้ได้รู้ว่าเออหลิ่วเหมียนถังนี่คือลู่เหวินก็คือจากคนที่รอบข้าง แล้วก็เหล่าบรรดาลูกน้องนะคะ ลู่จี้ลู่อะไรที่มาพบนางเอกของพวกเรานะคะ แล้วก็บอกว่าโอ๊ยตายแล้วท่านหัวหน้า ท่านหัวหน้า ก็เลยทำให้พวกเราอ่ะได้รู้ว่าหลิ่วเหมียนถังอ่ะคือลู่เหวินค่ะ แต่ตัวของหลิ่วเหมียนถังเองอ่ะนางไม่รู้นะคะ จนกระทั่งแบบจบนิยายต้นฉบับไปแล้วเนี่ยนางก็ยังไม่ได้แบบตระหนักลึกรู้ได้เองว่านางคือลู่เหวินแต่ว่านางก็มีบทบาทของนางไปเรื่อยๆอะในเมื่อลูกน้องบอกว่านางคือลู่เหวินนางก็คือลู่เหวินแล้วนางก็แบบช่วยลูกน้องของนางนะคะให้อยู่รอดปลอดภัยอะไรแบบนี้ค่ะดังนั้นแล้วนะคะความแตกต่างที่ยิ่งใหญ่มากๆเลยในความเป็นหลิ่วเหมียนถังก็คือสรุปว่าหลิ่วเหมียนถังในเวอร์ชันนิยายนั้นไม่สามารถจะฟื้นคืนความทรงจำของนางได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ใช่นะคะมาแค่เป็นแวบๆแบบแดจาวูโน่นนี่เท่านั้นค่ะแล้วก็สูญเสียความทรงจำนะคะก็รวมๆแล้วนานนะไอ้ที่แบบว่าจำไม่ได้เลยนะคะก็คือสองปีนะคะในตอนที่แบบได้ได้แบบเอ๊ะเอ๊ะอยู่กับทางด้านฉุยจิ๋วอะไรแบบนี้นะคะคือพอเข้าปีที่สามถึงจะพอเริ่มแบบเอ๊ะโน่นนี่คือแบบเออเพราะว่าเยซุนอินเหนียงก็มาเจอนางเอกของพวกเราที่ที่ตำบลหลิงเฉียนด้วยอะไรด้วยนะคะก็เลยมีความเอ๊ะเอ๊ะขึ้นมานิดหน่อยแต่ก็ไม่ได้แบบจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ฟื้นตัวค่ะทางด้านของลู่เซียนเองนะคะก็เป็นท่านลุงนั่นแหละก็มาตามหานางเป็นเวลาสองปีนะคะแต่ทีนี้ทำไมถึงตามยากก็เพราะว่าในนิยายต้นฉบับท่านท่านลู่เซียนนั้นนะคะต้องซ่อนตัวอยู่ในแถบหุบเขานะคะเพราะว่าในหน่วยของสำนักคุ้มภัยในตอนนั้นนะถูกกวาดล้างค่ะเพราะว่ากำลังทางการกำลังจะได้หลักฐานเกี่ยวกับการขนไอ้พวกธาตุเหล็กไอ้แร่เหล็กนะคะของสุยอ่องเนี่ยแหละทำให้ก็เลยถูกแบบเออถูกกวาดล้างโดยทางการนั่นเองนะคะแล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าทางด้านของตอนมาเจอใหม่ๆเนี่ยก็เห็นว่าหลิวเหมียนถังโอ๊ยจับไม้จับมือมีความหวานแหววแต๋วจ๋าอยู่กับท่านไหวหยางอ่องด้วยนะคะก็เลยเอ๊ะยังไงกันแน่แต่แล้วอย่างในที่สุดแล้วนะคะทางด้านท่านลุงลู่เซียนเนี่ยก็พาแบบค่อยๆนำทางหลิวเหมียนถังเนี่ยไปที่ที่บ้านล้างแห่งหนึ่งที่มันเป็นซากปรักหักพังนะคะหรืออาจจะเป็นวัดล้างแห่งหนึ่งที่แบบพวกพวกเนี้ยพวกท่านลุงลู่เซียนนั้นเข้าไปซ่อนตัวอยู่ที่นั่นนะคะแล้วพอไปถึงตรงนั้นก็เลยได้บอกเล่าทุกอย่างกับนางเอกของพวกเราแต่ว่านางเอกของพวกเรานั้นก็จำได้แม่นยำเฉพาะตระกูลลู่เท่านั้นนะคะก็คือนึกถึงท่านตา นึกถึงว่าเออตัวเองแบบโดนชิงตัวไปคือได้ฟังเรื่องราวค่ะได้ฟังเรื่องราวนะคะคือไม่ได้นึกออกด้วยตัวเองแต่ว่าก็ได้ฟังเรื่องราวแล้วก็เออเนี่ยมันคงจะเป็นจริงอ่ะเออนางเอกของพวกเราก็เชื่อแบบนั้นเพราะก็มีความรู้สึกคุ้นหน้าคุ้นตาทุกคนคือรู้จักอะไรประมาณนี้นะคะแล้วสิ่งสำคัญก็คือท่านลุงลู่เซียนเองเนี่ยก็ไม่ได้เล่าเรื่องราวทั้งหมดให้กับหลานสาวของเขาได้รู้ด้วยแล้วก็ไม่ได้บอกนางเอกของพวกเราว่านางเอกนะคะก็คือลู่เหวินเป็นหัวหน้าโจรของหุบเขาอย่างซานอะไรแบบเนี้ยไม่ได้บอกเลยนะคะแล้วก็ไม่ได้บอกนะคะหลิ่วเหมียนถังเกี่ยวกับความสัมพันธ์ของนางกับทางจื่อวี่นะคะซึ่งเป็นเอ่อซึ่งเป็นผู้ที่อยู่ด้วยกันบนภูเขาอย่างซานอะไรแบบนี้นะคะเพราะฉะนั้นก็คือพูดไปแค่ว่าเออนางอ่ะได้เคยทำงานร่วมมือกันกับจื่อวี่อะไรประมาณนี้ค่ะแล้วก็กำลังจะพาแบบหลิ่วเหมียนถังกลับบ้านไปด้วยกันนะคะทีนี้ทางด้านของลู่เซียนนะคะตกเป็นเป้าหมายของฉุยสิงโจค่ะเพื่อนๆทำให้ฉุยสิงโจนั้นนำทหารมาล้อมไอ้วัดล้างนั้นไว้นะคะในนิยายต้นฉบับก็กลายเป็นว่าจะรอดหรือไม่รอดก็ณจุดนี้แหละค่ะแต่ว่าไอ้จุดที่สำคัญก็คือว่านะคะพระเอกของพวกเรายังคงใช้นางเอกเนี่ยเป็นเหยื่ออยู่เลยค่ะเหยื่อล่อให้คนมาติดกับนะคะหลิวเหมียนถังเองก็รู้ว่าฉุยสิงโจนั้นยังใช้นางเป็นหมากอยู่นะคะแต่ว่าความรู้สึกของนางก็คือไม่ได้เกลียดเขาค่ะแล้วก็ไม่ได้ต้องการจะตอบโต้แก้แค้นอะไรฉุยสิงโจนะคะสิ่งที่นางรู้สึกก็คือว่าเออนางก็จะต้องทำให้ทุกคนอย่างเช่นลุงของนางเนี่ยรอดอะไรประมาณนี้นะคะคือเป็นหลิ่วเหมียนถังในเวอร์ชั่นละครคือมีความอ่อนอ่อนโยนอ่ะเออเป็นผู้หญิงที่อ่อนโยนมากกว่าในเวอร์ชั่นละครอีกนะคะแล้วก็ยังมีความรู้สึกว่าเอออย่างน้อยเนี่ยฉุยสิงโจก็ยังเคยช่วยชีวิตนางเอาไว้แล้วก็ดีกับนางด้วยแล้วก็สิ่งที่สำคัญมากๆนะคะซึ่งทำให้พวกเราหัวเราะขำกิ้งก็คือลงท้ายทุกสิ่งทุกอย่างนะคะนางเอกของพวกเรารักฉุยสิงโจเพราะว่าฉุยสิงโจหล่อเหลาหน้าตาดีมากเลยนะคะซึ่งแน่นอนว่าดีกว่าสามีอ้วนๆอย่างฉุยจิ๋วที่แบบเออเป็นคู่มั่นของนางจริงๆเป็นคู่แต่งงานของนางจริงๆอะไรประมาณนี้นะคะในนิยายก็จะสอดแทรกไว้ทำให้เราหัวเราะอยู่ตลอดเวลายังไงยังไงก็ต้องเลือกคนหล่อนะคะอันนี้ก็คือปณิธานของหลิ่วเหมียนถังนางเอกของพวกเรานะคะส่วนสำหรับทางด้านพระเอกนั้นหวานเคยวิเคราะห์ไปแล้วเนาะฉุยสิงโจในเวอร์ชันนวนิยายต้นฉบับเขาไม่เคยคุกเข่าให้กับแบบใครเยอะแยะมากมายไปหมดเหมือนในละครนะคะ <laughs> ยกเว้นแบบอาจจะมีบ้างเล็กน้อยกับจื่อวี่เวลาที่เข้าวังเท่านั้นเพราะว่าจื่อวี่เป็นจักรพรรดิแต่สำหรับคนอื่นแล้วนะคะเขาเชิดมากนะคะฉุยสิงโจเป็นคนที่คนอื่นจะต้องกลัวนะคะไม่ใช่คนที่แบบฉุยสิงโจจะต้องมาหงอๆอะไรแบบเนี้ยไม่มีเลยนะคะแล้วก็บทที่เราเห็นอยู่ในละครเนี่ยเป็นฉุยสิงโจในเวอร์ชั่นที่โคตรจะมีมารยาทมีความเป็นสุภาพบุรุษอ่อนโยนโคตรๆเลยนะคะแต่ว่าในส่วนของนิยายต้นฉบับนั้นนะคะทั้งใต้ล่านี้เขาฮึกเหิมสุดๆไม่กลัวใครยกเว้นยอมให้เมียคนเดียว ก็คือยอมให้กะหลิ่วเหมียนถัง กว่าจะยอมได้ก็คือต้องปะปะฉะดะกันต่อหน้านะคะ คือถ้าเกิดทำลับหลังเนี่ยฉุยสิงโจก็ไม่ได้จะเกรงใจหลิ่วเหมียนถังเท่าไหร่หรอก ไม่อย่างนั้นก็คงไม่จับคนของหลิ่วเหมียนถังไม่ว่าจะเป็นลู่จงลู่จี้อะไรทั้งหลายเนี่ยเอาไปขังนะคะ มีการไล่ออกไปจากเมืองด้วย <laughs> ในช่วงหลังๆนะคะ ทีนี้หลิ่วเหมียนถังก็เอ๊ะทำไมลูกน้องไม่มาหาเลย หายไปไหนนะนะคะ ตอนนั้นหลิ่วเหมียนถังก็ท้องอยู่ด้วยอะไรด้วยเนาะ ก็แบบมีความรู้สึกว่าต้องโดนเจ้าฉุยสิงโจนี่ทำอะไรลูกน้องแน่เลย เพราะฉะนั้นนางก็รักลูกน้องมากนะคะ ก็แบบออกตามหากลับมานะคะ แบบเหมือนกับตอนนั้นมีลูกแล้วเนาะ กลับมาดูลูกให้นมลูกแล้วนางก็ออกไปข้างนอกไปตามหาคนของพระเอกของพวกเราก็ตามนางเอกเหมือนเนี้ย เหมือนในแบบละครที่เราเห็นอยู่ คือนางเอกไม่เคยจะได้อยู่โล่งๆเลย พระเอกของพวกเรานั้นส่งองครักษ์เงาตามตลอดนะคะ แล้วพอพระเอกรู้อะไรเงี้ย พระเอกก็จะแบบพอกลับมาบ้านก็ต้องหายใจลึกๆหน่อยนะคะ ก่อนที่จะเข้าไปในบ้าน พอเข้ามาก็ต้องมาทะเลาะกับนางเอกเนาะ เพราะนางเอกก็จะถามว่าเอาเอาคนของฉันไปไว้ที่ไหนนะคะ แล้วถ้าเกิดแบบ คือถ้านางเอกเหมือนกับจะสู้ไม่ได้แล้วอะไรเงี้ย ก็ใบหย่ามาค่ะเพื่อนๆ นางเอกของพวกเราจะเขียนใบหย่าอะไรต่อมีอะไรพร้อมอยู่ตลอดเวลานะคะ เพราะฉะนั้นฉุยสิงโจไม่ยอมเลิกไม่ยอมหย่านะคะ ก็ ก็จะต้องในที่สุดก็ต้องยอมนางเอกของพวกเรา มันก็จะเป็นฉากอะไรที่ตลกตลกอย่างเงี้ยนะคะ ก็บอกแล้วว่าหลิวเหมียนถังนะคะ ก็จะไม่ได้เป็นแบบอิสระมีอิสระที่แท้จริงเลย เพราะว่าฉุยสิงโจนั้นน่ะเป็นคนที่แบบคือด้วยความที่เขาเป็นห่วงแหละ แล้วเขานั้นก็แบบแบบเออกลัวว่านางเอกนั้นติดต่อสัมพันธ์กับคนที่เป็นโจรเก่าๆอะไรเงี้ย แล้วนางเอกจะไปจากเขานะคะ เพราะฉะนั้นเขาก็เลยมีหน่วยป้องกันอะไรของเขาไว้เต็มไปหมดเลยนะคะ แล้วก็สิ่งที่แตกต่างประการต่อมาที่สำคัญของหลิ่วเหมียนถังในนิยายต้นฉบับก็คือไม่ได้มีความกล้าหาญแบบในละครสักเท่าไหร่นะคะ คือไม่ค่อยได้สุขุมเท่าไหร่ด้วยนะคะ ด้วยอารมณ์ของนางอะเนาะ นางก็เป็นคนแบบโคตรจะตรงไปตรงมานะ นางก็พูดของนางตรงๆ แล้วก็ในในส่วนของนิยายนั้นน่ะ ถ้าเกิดไม่ใช่เอ่อฉากที่มันมีสภาวะสถานการณ์ที่วิกฤตจริงๆ นางเอกของเราก็จะไม่ได้แบบแสดงความกล้าหาญออกมาเนาะ แต่ว่าในส่วนของละครนั้นเราจะเห็นว่านางเอกของเราเป็นต้นคิดในหลายๆเรื่อง แล้วก็เป็นคนที่บอกลุงไปทำอย่างนี้กันเถอะ ลุงไปแบบเนี้ย ก็คือนางเอกของเราจะเป็นผู้ที่แบบที่แบบเออตัดสินใจที่แบบจะไปลุยตรงโน้นไปตรงนี้ไปเมืองโน้นไปเมืองนี้นะคะ แต่ว่าในนิยายหลิ่วเหมียนถังของพวกเราไม่ใช่คนแบบนั้นนะคะ จริงๆนางเอกของพวกเรานั้นอยากจะมีชีวิตอย่างสงบสุขเท่านั้นเองนะคะ แล้วก็แบบมีมีลูกมีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็อยากจะแบบใช้ชีวิตแบบสบายๆ นางเอกของพวกเราชอบกินอาหารอร่อยๆนะคะแต่แล้วก็อย่างที่บอกว่าก็เพราะว่ามีลูกน้องเก่าๆนั่นแหละมาหานางเอกเจอไงคะ ก็เลยแบบเออนางเอกก็ต้องรับผิดชอบชีวิตของพวกนี้ด้วย เพราะว่าพวกนี้ตลกมากเลยอ่ะ ก็บอกแล้วว่าสักไอ้ตัวสักจงรักภักดีไว้ที่ไหล่นะคะ สี่คน ซึ่งเป็นลายมือที่น่าเกลียดมากคือนางเอกของพวกเรานั้นนึกไม่ออกหรอกว่าตัวเองเป็นลู่เหวินแต่ว่าตัวของตัวของลูกน้องที่สนิททั้งสี่คนเนี่ยก็บอกว่าโธ่เจ้านายครับเจ้านายจำพวกข้าไม่ได้แล้วเหรอเนี่ยเจ้านายสักให้พวกข้าเองด้วยนะอะไรประมาณนี้ก็โชว์นะคะแล้วนางเอกของพวกเราก็จำได้ว่าไอ้ลายมือน่าเกลียดน่าเกลียดแบบนี้มันเป็นลายมือของนางนี่หว่านะคะก็เลยเหมือนกับเออก็ยอมรับไปตามสภาพแต่ว่าไม่ได้มีการแบบปิ๊งขึ้นมาว่าอุ๊ยตายแล้วใช่แล้วความทรงจำข้ากลับมาอะไรแบบเนี้ยไม่มีเลยนะคะดังนั้นเรื่องราวในนิยายต้นฉบับมันก็เลยไม่ได้มีความดราม่าแล้วก็เครียดแบบที่เราเห็นในละครว่าทำไมหลิ่วเหมียนถังนั้นถึงโกรธฉุยสิงโจมากขนาดนี้แล้วก็ง้อเนี่ยง้อมาตั้ง สี่ห้า episode แล้วก็ยังง้อไม่สำเร็จอีกนะคะเอาเป็นว่านะคะทั้งสองเวอร์ชั่นไม่ว่าจะเป็นนิยายต้นฉบับแล้วก็ละครเนี่ยคือเราเราดูเราอ่านเราฟังแล้วเราจะมีความรู้สึกว่าเออมันให้อีกบรรยากาศหนึ่งไปเลยนะคะกับบรรยากาศที่แบบเคยเป็นเรื่องราวที่เน้นไปที่ไหวหยางอ๋องของพวกเรานะคะที่มีความเข้มแข็งห้าวหาญแล้วก็กลัวเมียอยู่คนเดียวในนิยายต้นฉบับเนี่ยมันก็จะเปลี่ยนมาเป็นแบบยิ่งอ่อนน้อมถ่อมตนเข้าไปใหญ่เลยสำหรับท่านฉุยสิงโจของพวกเราแล้วก็นางเอกมีความใจแข็งโป๊กเลยนะคะแล้วก็แบบแยกห่างจากพระเอกนานมากๆอะไรประมาณนี้ก็ให้อีกบรรยากาศหนึ่งนะคะก็ดูได้ทั้งแบบเอออย่าลืมแต่หวานบอกเลยว่านิยายเรื่องนี้สนุกมากๆถ้าเพื่อนๆมีโอกาสนะคะไม่ว่าจะเป็นหามาอ่านหรือว่าจะไปฟังนะคะแอดหวานก็เล่าไว้ก็ไปฟังได้นะคะก็ประชาสัมพันธ์นิดหนึ่งไหนๆก็เล่าไว้แล้วนะคะถ้ามีเวลาก็ไปฟังกันที่ช่องลำนำรักนักเขียน Novel Lover นะคะส่วนท่านใดที่ชอบอ่านนะคะชอบแบบเออใช้สายตาแล้วก็อ่านไปเนาะก็ไปอุดหนุนสำนักพิมพ์กันได้เลยนะคะสำหรับเรื่องนี้สนุกมากๆเลยค่ะก็เดี๋ยวพวกเราก็เอออีกแค่สิบกว่าตอนนะคะสิบนิดๆเนี่ยจะจบแล้วนะคะสิบเอ็ดตอนตอนนี้มันถึงตอนที่ยี่สิบเก้าแล้วในวันที่ยี่สิบเจ็ดสิงหาคมปีสองพันยี่สิบสี่นะคะก็เหลืออีกแค่สิบเอ็ดตอนก็จบแล้วเออไม่รู้ว่าจะคาดหวังอะไรได้บ้างจะแต่งงานจะได้เห็นลูกไม่น่าจะมีฉากไฮไลท์อะไรให้พวกเราได้ดูอีกหน้านะคะก็เป็นเรื่องราวที่พวกเราต้องดูไปพร้อมๆกันนะคะเอาล่ะค่ะนี่ก็เป็นทั้งหมดของ episode นี้นะคะหวานก็หวังว่าเพื่อนๆคงจะได้ไอเดียว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับความเป็นหลิ่วเหมียนถังในนวนิยายต้นฉบับแล้วก็ในส่วนของงานละครนะคะมีความสุขกันมากๆค่ะหวานลาไปก่อนนะสวัสดีค่ะ